คลิปนี้นะคะก็จะเป็นโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ค่ะของระดับชั้นป.1 นะคะในเรื่องของการวัดความยาวค่ะนะเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ ทุกเช้าฉันช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ที่ก๊อกน้ำมีสายยางเส้นหนึ่งยาว 12 เมตร ถ้าต้นไม้อยู่ห่างจากก๊อกน้ำเป็นระยะทาง 25 เมตร ฉันต้องหาสายยางมาต่ออีกเท่าไหร่ถึงจะยาวพอดีนะคะนะคือสายยางเนี่ยยาวแค่ 12 เอง แต่ต้นไม้เนี่ยอยู่ห่างจากสายยางตั้ง 25 เมตรเนี่ยมันไม่ถึงถูกไหมล่ะ ต้องหามาต่ออีกเท่าไหร่ ดังนั้นใช้วิธีลบนั่นเองค่ะ ก็จะเป็น 25 นะคะ 25 ลบกับ 12 นะคะ แบบนี้นะ 5 ลบ 2 ได้ 3 ค่ะ 2 ลบ 1 ได้ 1 ค่ะ ดังนั้นต้องหาสายยางมาต่อเพิ่มอีก 13 เมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อ 2 ค่ะ รองเท้าของชาลียาว 15 เซนติเมตร รองเท้าของชูใจยาว 16 เซนติเมตร ถ้าชูใจและชาลีนำรองเท้ามาวางต่อกันเป็นคู่จะยาวเท่าไหร่นะคะ เอามาต่อกันต้องยาวเพิ่มขึ้นแน่นอนเลย ดังนั้นเขาบอกว่าข้อใดเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ถูกต้องเอามาบวกต่อกันใช่ไหม ถึงจะมีค่าที่มากขึ้นนะคะ ในตรงนี้นะ ตอบข้อคอควายก็เอา 15 บวกกับ 16 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 3 กันนะคะ ชูใจนะ ถ้าชูใจและชาลีนำรองเท้ามาวางต่อกันเป็นคู่ จะยาวเท่าไหร่คิดข้อข้างบนต่อมานะคะ ก็เป็น 15 บวกกับ 16 นั่นเองค่ะ 5 บวก 6 เป็น 11 ทดใส่ 1 ทด 1 นะคะ ตรงนี้นะได้เป็น 3 ค่ะ 1 บวก 1 เป็น 2 ทด 1 เป็น 3 นะคะ ได้เป็น 31 นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ คุณแม่ปลูกต้นกุหลาบสูง 70 เซนติเมตร และต้นมะลิสูง 54 เซนติเมตร คุณแม่ปลูกต้นอะไรสูงกว่าและสูงกว่าเท่าไหร่ ดูจากตรงนี้อะไรสูงกว่านะคะ ต้นกุหลาบสูงกว่าใช่ไหม สูงกว่าเท่าไหร่ เปรียบเทียบจำนวนกัน เอามาลบกันค่ะนะ ได้เป็น5เป็น 70 ลบ 54 นะคะ นะ ลบเลย 0 ลบ 4 ไม่ได้ใช่ไหมนะคะ กลายเป็น 10 10 ลบ 4 เหลือ 6 นะคะ ตรงนี้ถูกยืมไปแล้วเป็น 6 นะ 6 ลบ 5 เหลือ 1 ดังนั้นคำตอบคือเท่าไหร่คะ 16 นั่นเอง ต้นกุหลาบสูงกว่าค่ะ สูงกว่า 16 เซนติเมตรจ้ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะ ข้อที่ 5 ค่ะ จากอาคารเรียนไปโรงอาหาร มีระยะทาง 35 เมตร จากโรงอาหารไปสนามเด็กเล่น มีระยะทาง 47 เมตร ดังนั้นจากอาคารเรียนไปสนามเด็กเล่นมีระยะทางเท่าไหร่ เริ่มต้นที่ทำไมเอ่ย อาคารเรียนนะคะนะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นอาคารเรียน อาคารเรียนนะ ไปโรงอาหาร อันนี้คือโรงอาหารนะ ตรงเนี้ยนะคะ มัน 35 เมตร ทำไมเอ่ย จากโรงอาหารไปตรงนี้นะคะ นี่นะ ไปสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นนะคะ อีก 47 เมตร และเขาถามอะไร จากอาคารเรียนไปสนามเด็กเล่นตรงนี้เลย เราก็ต้องเอามาบวกกันนั่นเองค่ะ และบวกกันได้เท่าไหร่ ไหนลองตั้งกันดูนะ 47 ค่ะ ขอไปบวกฝั่งซ้ายแล้วกันนะ 47 บวกกับ 35 7 บวก 5 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 7 บวก 3 เป็น 4 บวก 3 เป็น 7 นะ ขออภัยนะ 4 บวก 3 เป็น 7 ทดอีก 1 เป็น 8 ได้เป็น 82 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 6 นะ ฉันและพี่ช่วยกันต่อรางรถไฟ ฉันต่อรางรถไฟยาว 37 เซน พี่ต่อเพิ่มอีกเนาะ 58 ฉันและพี่ต่อรางรถไฟยาวเท่าไหร่นะ ต่อเพิ่มต้องยาวเพิ่มขึ้นแน่นอนเนาะ เอามาบวกกันนั่นเองค่ะ ก็เป็น 58 บวกกับ 37 จ้ะนะ 8 บวก 7 ได้ 15 ใส่ 5 ทด 1 นะคะ 5 บวก 3 เป็น 8 ทดอีก 1 นะคะ เป็น 9 ตอบ 95 นั่นเองค่ะ และแล้วเรามาดูข้อสุดท้ายกันนะ สายหยุดนะคะ มีผ้าไหมยาว 1 เมตร ตัดทำชุดไป 80 เซนติเมตรเนาะ สายหยุดจะมีผ้าที่ยังไม่ตัดเท่าไหร่ ก่อนอื่นน้องๆต้องรู้ว่า 1 เมตรเท่ากับกี่เซนนะ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร ถูกไหม เขามีผ้าอยู่ที่ 100 เซน ตัดทำชุดไป 80 เขาจะยังมีผ้าที่ยังไม่ตัดเท่าไหร่ ก็คือเหลือเท่าไหร่นั่นเอง ก็เป็น 100 ลบ 80 ค่ะ ดังนั้นลบกันนะ 0 ลบ 0 ได้ 0 อันนี้ 10 ลบ 8 เหลืออะไรนะคะ 10 ลบ 8 เหลือ 2 ค่ะ ดังนั้นคำตอบคือ 20 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะ